สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เพจ Double T นำรถดีๆมาให้อีกแล้วครับ วันนี้ผมเต็มใจเสนอ รถ Toyota Camry เอ ซี วี ห้าสิบ เครื่อง สองจุดห้า Hybrid รุ่นพรีเมียมท็อปสุดในตลาด ออกห้างประมาณ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทครับ ตัวรถได้เป็นสีเทาฟ้าเป็นสีใหม่ครับ ในส่วนของรุ่น Minor Change ตัวรถเป็นปี สองพันสิบหก สีสวยๆแบบนี้เลยครับ ตัวรถได้เดิมๆครับ ไม่มีอุบัติเหตุดักใดๆทั้งสิ้น อันนี้เราถ่ายตอนช่วงประมาณแสง ห้าหกโมงเย็นครับ ตัวรถจริงสวยมากครับ ตัวท็อปพรีเมียมนั้นก็จะได้ฟังก์ชันระบบความปลอดภัยที่แบบจัดเต็มครับ ทั้ง Active และ Passive ไม่ว่าจะเป็นระบบ Blind Spot Monitoring ระบบแจ้งเตือนออกนอกเลน หรือแม้กระทั่งในส่วนของ Adaptive Cruise Control เราก็มีให้เช่นเดียวกัน ไฟหน้าเป็นแบบลูกแก้วสองดวง แบบนี้ครับ เป็นแบบ แอล อี ดี มีไฟ Daytime Running Light ด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็จุดพิเศษคือในส่วนของกรณีที่เข้าในที่มืด ไฟหน้าจะติดให้เองแบบอัตโนมัติ และปัดน้ำฝนแบบอัตโนมัติเช่นเดียวกัน และเวลาขับขี่ในเดินทางไกล หากไม่มีรถสวนทาง จะเปิดไฟสูงให้เป็นแบบอัตโนมัติในกรณีที่เราตั้งค่าไว้ ไปดูภายในกันครับ Memory เบาะ มีทั้งหมดสองตำแหน่งครับ เบาะไฟฟ้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน อันนี้คือที่อยู่ในส่วนของแผงควบคุมต่างๆ ปิด Blind Spot ปิด Park Sensor Tronic ต่างๆ การตั้งระยะห่าง การแจ้งเตือนออกนอกเลน ปุ่ม Start ต่างๆ หน้าปัดเป็นสีฟ้าแบบนี้ครับ เหมาะมากๆครับสำหรับรถที่ต้องการใครก็ตามที่ต้องการรถที่ประหยัดน้ำมันในขณะที่ชั่วโมงนี้ ราคาเบนซินพุ่งทะยานถึง สี่สิบห้า บาทต่อลิตรแล้ว คันนี้โดยเฉลี่ยประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด โลลิตรเป็นต้นไป ประหยัดมากๆครับ ลำโพงได้เป็นของ เจ บี แอล ด้วยนะครับ เป็นฟังก์ชันจัดเต็ม มีระบบนำทางพร้อม Air Dual Zone โทษที Air เป็นสามโซนเลยครับสำหรับรุ่นนี้ ความหมายคือด้านซ้ายและด้านขวา แล้วก็มีในส่วนของการควบคุมอีกในส่วนของด้านหลัง ม่านเป็นแบบไฟฟ้า เมื่อขณะเปิดอยู่แล้วเข้าเกียร์ถอย ม่านจะลดลงให้แบบ N แบบอัตโนมัติ โหมดการใช้งานแบบ อี วี แล้วก็ในส่วนของ Eco Mode มีพัดลมเป่าในส่วนของตัวเบาะนั่งด้วยเช่นเดียวกันครับทั้งสองฝั่ง เกียร์เป็นแบบ อี ซี วี ที ครับ ที่วางแก้วพร้อมกระจกมองหลังปรับแสงแบบอัตโนมัติ กล่องใส่แว่น ไฟเก๋งต่างๆ หรูหราครับ ฟังก์ชันจัดเต็มมากๆ พวงมาลัยได้เป็นแบบมัลติฟังก์ชัน เดี๋ยวไปดูกัน กับด้านหลังครับ ด้านหลังมีในส่วนของม่านให้เช่นเดียวกัน จุดขายของรุ่นพรีเมียมนะครับ นอกจากมีแอร์ตอนหลังให้แล้ว นั่นคือในส่วนของที่พักแขนสามารถควบคุมแผงควบคุมได้จากด้านหน้าได้เช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเปลี่ยนสถานีวิทยุต่างๆ เปิดเพลง ปิดเพลง ปิดม่าน ปรับอุณหภูมิ หรือแม้กระทั่งการปรับเอนเบาะแบบนี้ครับ ไฮไลท์สุดๆเลย เท่สุดๆ มีไฟ ambient light สองเท้า ทั้งสี่ตำแหน่งครับ โอเค ไปดูด้านท้ายกันครับ ด้านท้ายก็จะมีในส่วนของกล้องมองหลังแบบนี้มีเซ็นเซอร์กะระยะทั้งหมด สี่ จุด ในส่วนของพื้นที่สัมภาระค่อนข้างกว้างครับ บรรจุของได้มากพอประมาณเลยทีเดียว มียางอะไหล่ด้วยนะครับตัวนี้ แล้วก็ตัวรถรองรับน้ำมันนะครับ ตั้งแต่ Ethanol อี สิบ นะครับ ตั้งแต่แก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด เป็นต้นไป ตอนนี้เครื่องยนต์ติดอยู่นะครับ แต่เงียบมากๆเลย พร้อมทำงาน พร้อมขับขี่ มาดูห้องเครื่องกันครับว่าเป็นยังไงบ้าง ตัวรถไม่มีการชนหนักใดๆครับ แม้กระทั่งในส่วนของฝากระโปรงยังไม่มีการแกะเลย เราได้รถสภาพที่ดีมากๆ แบตเตอรี่ warranty สิบ ปีครับจากทาง Toyota เสียงเงียบๆแบบนี้เลยครับ เครื่องยนต์สตาร์ทติดขึ้นมา เมื่อเวลาที่แบตเตอรี่เริ่มอ่อนนะครับ เครื่องยนต์ก็จะทำงานให้เป็นแบบอัตโนมัติ สวยๆแบบนี้เลยครับ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดทั้งมวลของรถ Toyota Camry เอ ซี วี ห้าสิบ วันนี้ผมไปก่อน สวัสดีครับ